สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ก็กลับมาพบกับรายการ LCD TV THAILAND On Air นะครับ
On Air
ผมโรมันครับ
ผมเดียเซอร์ครับ
คุณเดียเซอร์วันนี้คุณมี TV ตัวอะไรมารีวิวให้กับผู้ชมของเราได้รับชมกันครับ
ครับผมตัวที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับ เป็น Samsung UA สี่สิบแปด H หกพันสาม นะครับ
อ่า รุ่นเอชหกพันสาม
อ่า ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นเอ่อ LED Smart TV ระดับกลาง
กลางกลางครับ ราคานี่ก็อยู่ที่
อืม
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ๋อสองหมื่นเก้าพัน
อืม
กว่าๆนะครับ
ใช่ครับ
ขนาดได้ใหญ่ถึง สี่สิบแปด นิ้วเลยนะ
ใช่เลยครับ
ต้องย้อนก่อนตัวนี้นะครับ เอ่อ ขนาด สี่สิบแปด นิ้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นขนาดใหม่ที่ Samsung ได้ทำออกมาในช่วงปีถึงสองปีที่ผ่านมา
อ่าใช่ครับ
เพราะปกติเนี่ยจะเป็น สี่สิบหก นิ้วเนี่ยแล้วก็โดดไป ห้าสิบห้า นิ้วเลย
อ่า
นะครับ ก็อ่ะความละเอียดตัวนี้อยู่ที่ Full เอชดี
เป็น Full เอช ดี
อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนครับ คุณเดียเซอร์ตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างเอ่ย
ครับผม ก็คือถ้าเกิดดูดีไซน์เนี่ยคือขาตั้งเขานี้ก็คือจะเป็นแนวแนวเดิมครับ
อืม
เป็นขาตั้งสี่แฉกทรงยอดนิยม
อืม อ่า ส่งเฮลิคอปเตอร์ปับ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 เนี่ย
อ่า ใช่ครับผม หมุนหมุนหมุนอยู่บนหัว
<laughs> นะครับ อ่า ครับ ส่วนความบางของตัวจอเนี่ยก็ถือว่าทำกำลังดี
กำลังดีครับ
นะครับ ขอบบางตามสมัยนิยม
ใช่ครับผม
อ่ะ แต่ที่คุณชอบเป็นพิเศษเนี่ยที่คุณเพิ่งมาพูดกับผมเนี่ยคือเรื่องของช่องต่อ
ครับ ใช่ครับผม
พิเศษอย่างไร อืม
คือรุ่นนี้เนี่ยให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาถึงสี่ช่องเลย
อืม สี่ช่องอ่าเป็นรุ่นกลางแต่ให้มาถึงสี่ช่องเต็มแม็กเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ปกติเราเจอประมาณสองช่องประมาณสองถึงสามช่องประมาณนี้
ถึงสามช่องอ่า ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเรื่องของดีเอ่อดีไซน์แล้วก็ช่องต่อนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของภาพเนี่ยเอ่ออย่างที่เราเกริ่นไปนะความละเอียด Full เอช ดี นะครับ
อืม
รองรับดิจิตอล TV ด้วยอ่า
ใช่
นี่คุณก็จูนดูได้เลยสบายมาก ไม่ต้องซื้อกล่อง
ใช่ครับ
Set Top Box นะครับ อ่ะ แล้วเรื่องภาพเนี่ยที่เรามีโอกาสทดสอบกันก็คือการดูหนัง High Def กับโหมดภาพสำเร็จรูปต่างๆคุณชอบโหมดไหนเป็นพิเศษไหมคุณเดียเซอร์
อืม คือโหมดสำเร็จรูปที่ให้มาเนี่ยผมชอบโหมด
อืม
Movie มากที่สุด
อืม
อืม แล้วก็ต้องปรับเป็น Warm สองด้วย
อ๋อ ปรับ Color Tone หรือว่าประมาณว่าอุณหภูมิสีโทนสีเนี่ยให้เป็น warm สอง
ใช่ครับผม
สีสันของใบหน้าของคนเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาตินะเออ
ธรรมชาติอืมเป็นธรรมชาติเลยดูดีเลย
และสำหรับภาพเคลื่อนไหวนะครับ เรามีโอกาสได้ทดสอบเจ้า เอช หกพันสาม ตัวนี้นะครับ เปิดฟีเจอร์ Motion Plus
ครับผม
กับภาพยนตร์ Blu-ray เรื่อง
X-Men ภาคสองครับ
โอ้โห หนังเรื่องนี้นี่มันเป็นเรื่องโปรดของคุณเพราะคุณเนี่ยเป็นติ่ง
อ่าใช่เลย
X-Men
ใช่ครับ
ดูทุกภาคนะครับ อ่ะ ฉากที่เราทดสอบก็คือฉากที่โลแกนอ่ะ เจ้าวูฟเวอรีนของเรา
กำลัง ใช่ครับกำลังลงบันได
อ่า ลงบันได
อืม
มันก็จะมีระแนงไม้ที่เป็นสีขาวสีดำ
ใช่ครับ
สลับกัน เป็นตัวทดสอบเรื่องความ เอ่อเขาเรียกว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยว่าจะเนียนขนาดไหน แล้วก็
อืม
มีวุ้นๆเรืองขอบไหมนะครับ อ่ะ ระดับที่คุณชอบคืออะไรครับ Motion Plus
ผมชอบระดับเคลียร์ครับ
อ่า เคลียร์คือเป็นระดับแรกที่เปิดขึ้นมา
ใช่ครับผม
อืม ภาพก็จะ smooth
ใช่
ไม่มีวุ้นๆเรืองตามขอบ แต่ว่าถ้าเป็นระดับที่สูงกว่านี้อย่างพวก smooth อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยแนะนำละ
ไม่ค่อยแนะนำละ
มันก็จะเขาเรียกว่ามีวุ้นๆเรืองตามขอบมาบ้างนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องภาพสรุปนะ เปิดโหมด movie Color Tone เป็น Warm สองนะครับ
สองอืม
แล้วก็ Motion Plus เนี่ยเป็น Clear ละกัน
เป็นเคลียร์
อ่าอันนี้ที่เราแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าเออดูในห้องที่สว่างๆนะครับ แล้วภาพมันอาจจะยังสู้แสงไม่ได้ก็ไปปรับเพิ่ม backlight เอา
อ่า
หรือถ้าว่าดูในห้องมืดๆก็ไปปรับลด backlight เอา
ใช่
เพราะการปรับ backlight เนี่ยมันไม่ได้กระทบค่า contrast brightness หรือว่าพวก color นะครับ อันนี้ก็เป็นระดับความสว่างที่เพิ่มขึ้นมาได้
อืม
นะครับ อ่ะ แล้วมาดูเรื่องของเสียงกันบ้าง
ครับผม
อ่าเรามีโอกาสทดสอบกับคอนเสิร์ตของวง Air Supply นะครับวงนี้นี่เป็นคุณโรมันเนี่ยเป็นติ่งวงนี้อยู่
Supply เป็นติ่งเลยนะวงนี้
อ่าไปดูคอนเสิร์ตมาด้วย ก็เลยซื้อแผ่น Blu-ray กลับมาอ่ะโหมดเสียงที่คุณ test แล้วคุณคิดว่าดีที่สุดเลย คือโหมดอะไรอืม
เป็นโหมด standard เลยครับ
คือที่เขาให้มาเริ่มต้นเลยนี่แหละ
ใช่ครับ เดิมๆเลย
อืม ก็คือ tonal balance เสียงสูงกลางต่ำเนี่ย
เป็นผสมผสานอย่างลงตัว
อ่า ทำได้ดีมีสมดุล
ครับ
And I know the roads to riches, and I know the ways to fame. I know all the rules, and then I know how to break 'em. I always know the name of the game.
และสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายคือเรื่องของ Smart TV
อ่า ครับผม
ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Samsung TV แทบทุกรุ่นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
ใช่เลย
อ่ะแอปพลิเคชันที่ตรึงตราตรึงใจคุณเลยเนี่ยคืออะไรครับผม
ผมชอบนี่ครับ Samsung Karaoke ครับ
อืม คาราโอเกะ
อ่า
อ๋อจำได้ละคลิปล่าสุดคุณเคยร้องเพลงอ่าคาราโอเกะ
อ่าของขอใจแลกเบอร์โทรครับ อ่า
อ่าขอใจแลกเบอร์โทรนะฮะอันนี้
สนุกสนานกันเลยทีเดียว
ชอบมากเขาก็คือเป็นของมีเพลงของค่ายจี
ใช่ครับ
เอ็ม เอ็ม Grammy นะมาให้หลายร้อยหลายพันเพลง
ครับ
ให้คุณไปลองฝึกร้องกันที่บ้าน
ครับ
นะครับ แล้วมีแอปไหนที่คุณชอบ
เป็น Samsung Showtime
อ๋อ Showtime นี่วิดีโอคอนเทนต์ให้ดูเยอะนะ
ใช่ครับ คือในนั้นเนี่ยเขาจะมีอย่างพวกแอป
มีอะไรบ้างอืม
ซี ที เอช อ่าหรือดูหนัง
อืม
ดอท คอมที่มีหนังฟรีๆเนี่ยให้เราดูเลย
ครับ อ๋อ
แต่ว่าเราต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับอ่า
ครับ อย่าง ซี ที เอช เนี่ยก็แน่นอนดูบอลพรีเมียร์ลีก
ใช่ครับ
กำลังเปิดฤดูกาลแล้วนะฮะเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหม
ใช่ เออ ผมเป็นพวกชอบเล่นเองครับ
อ๋อ เล่นเองไม่ชอบดูอ๋อนึกว่าจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
เล่นเองเลยไม่ชอบดูครับเล่นเอง
เขารั้งที่เจ็ดอยู่นะครับฤดูกาลที่แล้วนะ
เฮ้ย ปีนี้ก็ต้องดูกันครับ
<laughs> นะครับ ดูกันนะครับว่าเด็กหงส์ผีหรือปืนนะครับอ่ะแล้วมีมีแอปไหนที่ชอบอีกไหมเพิ่มเติมไหม
อืม จะมีเนี่ยครับ พวกเรื่องจริงผ่านจออะไรเงี้ย ผมชอบดูมากเลยนะครับ
อ๋อ
คือเขาก็จะมีรายการย้อนหลังเก็บมา เก็บมาไว้ให้
อืมครับ
อืมเป็นแอปใหม่เลย
อ๋อเป็นแอปแอปใหม่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ดูย้อนหลังได้นะครับ
อืม
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับว่า สี่สิบแปด เอช หกพันสามร้อย นะครับ
ครับ
ของ Samsung เนี่ยก็เป็น LED Smart TV ระดับกลาง ที่มีลูกเล่นต่างๆ ครบนะครับ อาจจะตัดฟีเจอร์ที่คิดว่า ไม่จำเป็นทิ้งออกไปอย่างพวกสามมิตินะครับ
อ่า
แต่อย่างอื่นที่ทำได้หมดนะ เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ช่อง
ยู เอส บี นี่สามช่องเลยนะครับ
สามช่องเลยนะเออเล่นฮาร์ดดิสก์ได้หนึ่งช่องแล้วก็ต่อ
อ่า ครับ
ยู เอส บี thumb drive ดิ
หรือเมาส์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่าเมาส์คีย์บอร์ดไร้สายก็ได้นะครับถือว่าให้ลูกเล่นด้าน
ใช่ครับ
Smart TV มาครบถ้วน เทียบชั้น TV รุ่นใหญ่ๆเลย
อืม
นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกับรีวิวดีๆในรายการ LCDTVTHAILAND On Air ใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ Smart TV